ปลาสลิดทอดกรอบน่าทานไหมคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเมนูปลาสลิดทอดกรอบอร่อยๆค่ะ เห็นแล้วก็อยากทานใช่ไหมคะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ กับปลากล้วยทอดค่ะ นี่ปลาลักกล้วยทอดกรอบเหมือนกันค่ะ อร่อยค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมให้มาดูคลิปสั้นๆก่อนค่ะ เดี๋ยววันหลังยายไหมจะลงให้เต็มๆค่ะ วันนี้เอามาให้ชมนิดๆหน่อยๆก่อนค่ะ นี่ปลาสลิดทอด อร่อยค่ะ ปลาสลิดนี้อร่อยมาก เนื้ออร่อยจริงๆค่ะ ปลาสลิดหาความอร่อยยากเหมือนกันนะคะ เจ้าบางทีไม่ใช่นี่กินก็ไม่อร่อยค่ะ ถ้าไม่ใช่เจ้าที่มันอร่อยจริงๆค่ะ หาซื้อแล้วก็แพงด้วยค่ะ เป็นปลาสลิดที่ราคาแพงค่ะ ตัวสีสวยเลยค่ะพี่น้องจ๋า ดูสีสันก็รู้ว่ากรอบอร่อยใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกแรงใจวันนี้มาถ่ายคลิปปลาสลิดให้ดูสั้นๆแค่นี้แหละค่ะ เมนูกับข้าวเช้านี้ค่ะพี่น้องคะ มาให้พี่น้องเบิ้งนิดหน่อยเดี๋ยวตอนถ่ายเต็มๆเลยจะตัดมาให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็น่ารักทุกทุกคนเลยค่ะ วันนี้ยายไหมก็ตัดคลิปสั้นๆมาให้ดูกันค่ะ เพราะว่าวันนี้ยุ่งๆหน่อยค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ